วันนี้ก็ส่งพร้อมกัน 2 คันเลยนะครับ เป็น51 แรงนะครับ ของลูกค้าทางเหนือนะครับ เป็นของเวียงสาจังหวัดน่านนะครับ เป็นยันมา51 แรงนะครับ แล้วก็อีกคันนะครับ เป็น FC ทางสระแก้วนะครับ ก็FC สระแก้วนี้เป็น FC ออนไลน์เลยนะครับ ก็ขอบคุณ FC ทางสระแก้วนะครับ ยันมา39 แรงสวยๆ พร้อมเครื่องตัดหญ้านะครับ แล้วก็ผานบุกเบิก 4 นะครับ ก็ขอบคุณ FC ทั้งสองท่านมากๆครับ รถสวยๆนะครับ ขึ้นรถบรรทุกนะครับ <laughs> พร้อมจัดส่งนะครับ ถึงลูกค้าพรุ่งนี้ช่วงเช้าเลยนะครับ ถึงลูกค้าพรุ่งนี้ช่วงเช้าเลยนะครับ ก็ขอบคุณ FC ทั้งสองท่านมากๆนะครับ รถสวยๆขึ้นรถบรรทุกนะครับ จัดส่งครับจัดส่งแล้วนะครับขอบคุณ FC สองท่านนะครับสำหรับ FC สำหรับลูกค้านะครับที่อยากได้รถสวยๆนะครับอยากได้รถสวยๆอยากได้รุ่นไหนนะครับ ก็ 094-7064430 นะครับ40 แรงนะครับ มีให้เลือกเกือบ 20 คันนะครับจัดโปรนะครับ โปรที่ร้อนแรงที่สุดใน 3 โลกนะครับ40 แรง SP นะครับราคาไม่ถึง 400,000 บาทนะครับที่ว่าถูกแล้วนะครับ ก็ยังมีที่ถูกสุดๆ ถูกมากๆนะครับเดี๋ยวพาดูคลิปนะครับ มี 2 คันที่จัดโปรครับ แรงมากๆ ถูกมากๆครับ SP นะครับ เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ ให้ดูไกลๆก่อน <laughs> 2 คันนี้นะครับเสี่ยอ้วนขาย 390,000นะครับ แต่ถ้าซื้อตอนนี้นะครับ เป็นเงินสดนะครับเสี่ยอ้วนมีส่วนลดตามให้อีก 25,000 บาทนะครับ 390,000ลด 25,000ปึ๊บปึ๊บ365,000 บาทนะครับสภาพดีนะครับ ชั่วโมงพันกว่าๆนะครับเครื่องดีเกียร์ดี เสี่ยอ้วนมีรับประกันให้ด้วยนะครับ ถ่ายรูปไกลๆก่อนนะเสี่ยรถเพิ่งเข้า <laughs> เป็นตัว SP นะครับ ยางสวย4เส้นด้วยนะครับ ก็อยากได้นะครับโปรแรงมากๆนะครับ มารับโปรไป L4018 SP ราคา 365,000 บาทนะครับ ของดีของถูกมีจริงนะครับ รับประกันด้วยโอนฟรีส่งฟรีนะครับ แล้วก็อยากได้คันไหนนะครับ ก็ถามเข้ามานะครับ 5018 นะครับ ก็มีให้เลือกเยอะนะครับ 4 MU 49นะครับ M62 ก็มีนะครับ เข้ามา 1 คันนะครับ รถคีบอ้อยก็มีนะครับพาดูรถคีบอ้อยสักหน่อยนะครับ รถที่เข้ามาใหม่นะครับ รถคีบอ้อยคันนี้ก็เป็นรถปี 65 เลยนะครับสภาพสวยๆเลยนะครับ ราคาอยู่ที่ 595,000 บาทนะครับ ส่วนเรื่องส่วนลดนะครับ โทรถามเซลอ้วนอีกทีนึงนะครับ เซลอ้วนลดให้เยอะๆไปเลยนะครับ 595,000 บาท เดี๋ยวลดให้เพิ่มนะครับ แล้วก็ 62 ครับ คันนี้เห็นแต่ท้ายนะครับ รถสวยครับ มาพร้อมผานพรวน 6 จานนะครับ เซลอ้วนขายอยู่ที่ XXX <laughs> ไม่ X หรอกครับ 750,000 บาทนะครับ 750,000 บาทนะครับ ดาวเริ่มต้นที่ 100,000 บาทนะครับ แล้วก็MU49 ครับ มีอยู่ 4 คันนะครับ แล้วก็ รถก็มีเยอะนะครับ พาเดินดูคันเก่าๆ คันเดิมๆนะครับ พาเดินดูทุกวันนี่แหละครับ <laughs> แล้วก็นี่เลยนะครับกลุ่มยันมานะครับ ยันมาเป็นยังไง ฟรีดาวน์ฟรีดาวน์นะครับ ดาวเริ่มต้นที่ 0 บาทนะครับ ดาวเริ่มต้นที่ 0 บาทนะครับ ราคาก็ปรับลดให้เยอะมากนะครับ FC ที่ดูคลิปเสี่ยอ้วนประจำก็รู้ว่ารถทุกคันในร้านเสี่ยอ้วน ช่วงนี้เป็นช่วงปรับลดราคาให้นะครับ ลูกค้าซื้อช่วงนี้เป็นช่วงเขาเรียกว่าช่วงโอกาสของผู้ซื้อนะครับ ช่วงสมนาบุญคุณลูกค้านะ <laughs> ลูกค้าได้รถที่ถูกนะครับ สภาพค่อนข้างดีนะครับ 094-706-4430 ครับ แทรกเตอร์มือสองครับ เยอะที่สุดในจังหวัดเลยนะครับ อยากได้คูโบต้า อยากได้ยันมา อยากได้ยี่ห้อไหนนะครับ โทรมานะครับ คันไหนต้องดาวน์เท่าไหร่ คันไหนผ่อนเท่าไหร่นะครับ โทรก่อนนะครับ สอบถามก่อนเดินทางนะครับ เพราะว่ารถที่ท่านถามหานะครับ ท่านจะซื้อสดเสี่ยอ้วนจะลดให้เท่าไหร่ ท่านจะซื้อผ่อนนะครับ สามารถดาวน์ที่เท่าไหร่นะครับ รายละเอียดจะได้ชัดเจนนะครับ การลงทุนนะครับ เดินทางมานะครับ ต้องได้สินค้าไปใช้นะครับ ต้องรู้เหตุผลก่อน ต้องรู้ราคาก่อนนะครับ มีอะไรโทรหาเสี่ยอ้วนได้นะครับ 094-706-4430 นะครับ โทรไม่ติดโทรหาอาซอได้นะครับ 081-320-1227 นะครับ วันนี้จบคลิปแค่นี้นะครับ รวยๆเฮงๆนะครับ ขอบคุณครับ